สวัสดีค่ะ วันนี้มารับชมรายการ What's Up ทเวนตี้ไนน์ กับปรีมปรีนาภาค่ะ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจไปติดตามกันได้เลยค่ะ บริษัท Far East Fame Line ดี ดี บี จำกัดมหาชน นำเสนอผลวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับการได้รับคำปรึกษา เรื่องการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุบนแพลตฟอร์มวิจัยออนไลน์ First Cow ค่ะ The Wall Poster นำเสนอผลสำรวจในหัวข้อ โภชนาการครบ สุขภาพใจพร้อม ภารกิจใหม่ของการดูแลผู้สูงวัย บนแพลตฟอร์มวิจัยออนไลน์ First Cow โดยพบว่า Top ทรี เรื่องที่คนไทยส่วนใหญ่ต้องการคำปรึกษาในการดูแลผู้ป่วย ผู้สูงอายุมากที่สุด คือเรื่องโภชนาการที่เหมาะสม รองลงมาคือวิธีปฐมพยาบาล และการจัดการภาวะฉุกเฉิน รวมถึงการรับมือด้านจิตใจและอารมณ์ สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมองการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทางด้านร่างกาย จิตใจ และการรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หากแต่เมื่อพิจารณาตามช่วงวัย จะเห็นได้ว่าทุกเจนให้ความสำคัญกับการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ทางด้านวัยรุ่น Gen Z นั้นค่อนข้างสนใจอุปกรณ์เทคโนโลยี เพื่อความสะดวกและแม่นยำมากที่สุด ส่วน Gen Y วัยที่เริ่มดูแลพ่อแม่ ให้ความสำคัญกับการปฐมพยาบาล และการรับมือภาวะฉุกเฉิน ในขณะที่ผู้ใหญ่ Gen X ขึ้นไป ให้ความสำคัญเรื่องอาหารการกินที่ดี ถูกหลักโภชนาการมากที่สุดค่ะ และเมื่อพิจารณาตามสถานภาพครอบครัวของผู้ดูแล พบว่าแต่ละสถานภาพมีมุมมองความกังวลที่ต่างกัน ซึ่งกลุ่มคนโสดจะให้ความสำคัญกับการรับมือกับภาวะฉุกเฉินเป็นอันดับแรก ส่วนผู้ที่ยังไม่มีบุตรจะใส่ใจเรื่องความปลอดภัยในบ้านเทียบเท่ากับเรื่องโภชนาการ ในขณะที่กลุ่มครอบครัวที่มีบุตรแล้ว จะเน้นความสำคัญด้านโภชนาการมากที่สุดค่ะ